คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงอีเวนต์ต้นเดือนกันนะที่เข้ามานะครับผมก็เป็นอีเวนต์ที่ มาแบบเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ อย่างที่เห็นเนาะในฉาก title นะ อีเวนต์นี้นะครับผมก็จะเรียกว่าถึงเวลาของเฮอริเคนแล้วนะครับ ก็จะเป็นเฮอริเคนกันดั้มนะที่อยู่ในซีรีส์ของ G Gundam นั่นเองนะครับ เป็นอีเวนต์ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับผม หนักนะ อันนี้ มาเร็วเกินนะครับ มาดูกันนะครับผมก็ อีเวนต์ 24 ชั่วโมงตรงนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีเวนต์ตีหุ่นเบ้นั่นเองนะครับผม รางวัลส่วนตัวนะ เต็มที่ก็คือ 40,000 นะครับ40,000 ไปเลย แล้วก็ มีรางวัลทำลายเฮอริเคนกันดั้มด้วยนะ ก็เขาจะจำกัดอยู่ที่ 40 ตัวนะครับผม 40 เครื่องนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ มีอีเวนต์ ทำลายคะแนนสูงสุดนะครับ ในแต่ละรอบนะ 230 นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ มาดูกันนะ ว่าผมเล่นไปถึงไหนแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะ โอเคครับผม มาดูกันนะครับผมก็ขณะนี้ก็จะเหลือเวลาอีก 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ high score ที่ผมทำได้นะ 3,653 นะครับ อ้าว แล้ว 3,653 มาจากไหน ทำรวดเดียวนะครับผม ง่ายๆเลยนะ ก็สูตรเหมือนเดิมนะครับ เซตหุ่นตีเบนั่นเองนะครับผมนี่ เซตนี้เลยนะ ก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ข้างล่างแล้วกันเนาะว่าเราเล่นตีเบแบบไหนนะครับ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวจะเล่นแบบ น้ำจิ้มให้ดูแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผม เริ่มเกมมานะ เราก็จะเล่นแบบเซตหยุดเวลานะ ก็คือกดปุ่ม auto อย่างเดียวเลย แล้วก็ปล่อยให้ ทีมของเราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เซตนี้สามารถใช้ได้นะ แบบสบายๆเลยนะครับผมเนี่ย มันก็จะตีแบบหยุดเวลาไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูนะ ยังไม่ถึงจังหวะเขา นี่นะครับผม เห็นไหมหยุดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ 54 วินะครับโดนหยุดเวลาไปที่ 54 วิ นี่มันก็จะตีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม สบายๆนะ อีเวนต์นี้นะครับผม ผู้เล่นก็ ไล่เล่นเอาละกันเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เสนอแบบเป็นน้ำจิ้มเฉยๆนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปพูดถึงกาชากันนะครับ ในส่วนของตู้กาชานะครับผมก็จะมีตู้กาชาใหม่มา 2 ตู้นะตู้แรกนะครับผมก็จะเป็น Mobile Suit 5 ดาวนะครับซึ่งมันมีอีเวนต์ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะ หุ่น 5 ดาวใหม่นะครับก็จะเป็น All Strike Gundam สายแปลงร่างนะครับผมแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ e d g i Gundam สาย Red Tail นั่นเองนะตู้นี้ก็จะเป็นหุ่น 5 ดาวโดยเฉพาะของเขานะครับผมส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับซึ่งมาพร้อมกับอีเวนต์เลยนะก็คือตู้ Hurricane Gundam นั่นเองนะครับซึ่งจะมาในรูปแบบ 24 ชั่วโมงให้เราได้กดกันนะครับ อันนี้ อาจจะงงกันนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปพูดในหน้าข่าวสารแล้วกันนะว่าตู้ Hurricane Gundam เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ในหน้าข่าวสารนะครับผมเรามาดูกันนะกาชา Hurricane Gundam นะครับผม ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า เราจะได้4ดาวเพิ่มขึ้นแบบ 40% นะครับผม เขาแจ้งมาอย่างนี้จริงๆนะ แล้วก็ ในอดีตนะครับผมจะมี Mobile Suit Limited กลับมาให้เราได้กดด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยผมเดาว่า Hurricane Gundam เนี่ยมันอยู่ในซีรีส์ของ G Gundam นะครับผมภาค G Gundam นะก็คิดว่า Mobile Suit ภาค G Gundam เนี่ยน่าจะเข้ามาผสมลงด้วยนะครับผมคิดว่าจะเป็น Mobile Suit Limited 4 ดาวนะครับ5ดาวคงไม่น่าโผล่เข้ามานะครับแล้วก็เรามาดูการกดกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะกดตู้นี้นะครับกด100ครั้งที่1นะครับผมจะได้ดาวม่วงของ Hurricane Gundam มา1ใบนะครับกดเพชร100ครั้งที่2ก็จะได้มา2ใบนะครับกดเพชร100ครั้งที่3ก็จะได้มา3ใบ งงกันไหม น่าจะไม่งงกันเนาะกดเพชร100ครั้งที่4นะครับก็จะได้ดาวม่วงของ Hurricane มา4ใบนะครับผมแล้วก็กดเพชร100ครั้งที่5นะก็จะได้ Hurricane Gundam ดาวม่วงของ Hurricane Gundam มา5ใบนั่นเองนะครับผมรวมๆกันแล้วเนี่ยจะได้ทั้งหมด15ใบนะสำหรับดาวม่วงนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับที่พิเศษสุดเลยก็คือถ้าหากผู้เล่นเนี่ยกดเพชร100ครั้งที่3นะครับการันตีเลยว่าจะได้ Hurricane Gundam แน่นอน1ตัวนะครับผม ก็ตู้นี้ผมฟันธงได้เลยนะว่าถ้าผู้เล่นต้องการนะครับต้องการ Hurricane Gundam นะ ผู้เล่นก็แค่กดเพชร100ไปครั้งที่3ก็พอแล้วนะครับผมสำหรับคนที่แค่ต้องการ Mobile Suit นะแต่สำหรับคนที่แบบว่าสายบ้าพลังนะครับผมสายเปย์สายอะไรก็แล้วแต่นะสายวานอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมกดไปเลยครับ5ครั้งนะครับผม แค่นั้นแหละตู้นี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับกดไป5ครั้งแล้วก็เอามาให้หมดเลยนะครับ แค่500เพชรเองไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคเนาะ ต่อมานะครับผมเราก็จะมาดูของแรกของแถมกันต่อนะว่าไอ้ตู้ Hurricane Gundam เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะ ดาวม่วงนะครับผมก็จะมีแต่ของ Hurricane นี่แหละนะครับก็จะตามนี้นะ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะครับผมนักบินเสริมนะครับผมก็จะมีแต่ซีรีส์ของ G Gundam เท่านั้นนะครับใบปลดช่องก็จะมีแต่เฉพาะของ Hurricane นะครับผมทั้ง EN ก็เช่นเดียวกันนะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะครับส่วนอื่นๆนะครับหัวข้ออื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับผมเหมือนเดิมทั้งหมด สติกเกอร์ของ Hurricane นะครับตู้ Hurricane นี้นะเขาก็จะมีสติกเกอร์แปะไว้อยู่ที่2สติกเกอร์ด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นสติกเกอร์เหรียญ Repoint นะครับผมซึ่งตู้นี้เนี่ยก็มีให้แบบปกตินะครับผมไม่มีการคูณนะถัดมานะครับผมถ้าหากว่าได้หุ่นซ้ำเนี่ยจะได้พิมพ์เขียวคูณ4กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตู้นี้นะต่อมาเรามาดูรายละเอียดตู้กาชากันนะว่าตู้ Hurricane Gundam เนี่ยข้างในนะครับผมมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะ มาดูกันนะครับกลุ่มปกตินะก็ เกรด4ดาวนะครับผมจะอยู่ที่ 40% นั่นเองนะครับผม ตามนี้นะก็อย่างที่ผมคาดหวังไว้นะครับก็คือมันไม่มี5ดาวโผล่เข้ามานะ5ดาวของซีรีส์ G Gundam ไม่มีนะครับผมมันมีแต่4ดาวเท่านั้นนะทั้ง limited แล้วก็เกลืออยู่ในนี้นะครับ ถามว่ามันน่ากดไหม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่ผู้เล่นแล้วกันนะครับผมซึ่ง Hurricane Gundam เนี่ยจะอยู่ใน4% ตรงนี้นะครับตัวหนังสือสีแดงนะเขียนว่า 4% นะครับผมนอกนั้นเนี่ยก็จะอยู่ 3% หมดเลยนะครับ กลุ่มแน่นอนนะครับผมกลุ่มแน่นอนนี่ก็จะมี3ดาวแค่ตัวเดียวนะแล้วก็4ดาวนะครับผมนี่อยู่นี่ทั้งหมดนะครับหน้าตาเหมือนกันนะเว้นแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยจะกดเพชร100ไปถึงครั้งที่3นะครับผมมันจะชูให้ตรงนี้เลยว่า Hurricane Gundam ออกมาแน่นอน 100% นะครับ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาพูดถึงตู้5ดาวกันบ้างนะว่าไอ้ตู้5ดาวตัวใหม่เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างเนาะรายละเอียดของตู้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับตู้5ดาวนะแล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเข้ามานิดๆหน่อยๆเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันอยู่ในหน้าข่าวสารนะครับผม ในหน้าข่าวสารนะครับสำหรับตู้ Mobile Suit 5ดาวตัวใหม่นะ เขาก็จะบอกว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยกดเพชร100 ครั้งที่1นะครับผมจะได้เหรียญตาอีเวนต์ด้วยนะเลเวล4นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับกดเพชร100 ครั้งที่3นะครับผมจะได้เหรียญตาอีเวนต์เลเวล5นั่นเองนะครับผมแล้วก็กดเพชร100 ครั้งที่5นะครับจะได้เหรียญตาอีเวนต์เลเวล6ด้วยนะครับผมก็มีอยู่แค่นี้นะสำหรับตู้หุ่น5ดาวนะครับผม และเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าตู้หุ่น5ดาวเนี่ยถ้าหากว่าเรากดเพชร100นะครับคือ Mobile Suit สีดาวมันออกมาแน่ๆนะแต่เราไม่ต้องการนะครับผมเพราะว่าตู้นี้มันเป็นตู้ Mobile Suit 5ดาวเราต้องการหุ่น5ดาวเท่านั้นนะครับ สำหรับตู้หุ่น5ดาวนี้นะครับผมก็จะมีนักบินเสริมใหม่เข้ามา2คนด้วยนะครับหนึ่งก็จะเป็นทรายนะของฝั่งเขาเรียกอะไรอะฝั่งสหพันธ์โลกใช่ไหม แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมอีกคนนึงก็จะเป็นนิโคนะครับฝั่งซาฟนั่นเองนะ ในรอบนี้มาแปลกนะครับผมมีนักบินเสริมมา2คนกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเขาก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะมันจะ แบ่งค่อนข้างชัดเจนนะครับผมว่าถ้าหากว่าเป็นทรายนะครับผมก็คิดว่าน่าจะใส่กับ mobile suit ของออสไตกันดั้มนะครับผมส่วนนิโคเนี่ยคิดว่าก็คงจะใส่กับเอจิกันดั้มนั่นเองนะคือแบ่งฝ่ายแบ่งส่วนไปเลยประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูสติกเกอร์ของ mobile suit ตู้5ดาวตัวนี้นะครับผมว่ามันมีอะไรกันบ้างนะอย่างแรกเลยก็คือเขาจะแถมจำนวนขูดฉลากให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับผมคือเหรียญ repoint คูณ2นั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวไปดูแผ่นขูดฉลากกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ แผ่นขูดฉลากในรอบนี้นะครับผมเนี่ยเราเปิดมาแผ่นแรกเลยเราก็จะเห็นว่ามี Freedom Meteor แล้วก็ Justice Meteor ด้วยนะในตู้นี้นะครับผมไม่ได้มีแต่ของหุ่น5ดาวใหม่นะครับหุ่น5ดาวตัวเก่าก็มีนะครับผมในซีรีส์ของ Gundam Seed นั่นเองนะ ก็โอเคนะ มีให้มาตั้งแต่แผ่นแรกเลยนะครับผมแล้วก็ ของหุ่น5ดาวใหม่เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่แผ่นที่4นะครับผม4ไล่ลงมาเลยนะครับ โอเคแผ่นที่20สุดท้ายนะครับผมก็จะมีมาให้ทั้ง2ตัวนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะมาดูรายละเอียดตู้กาชากันนะว่าตู้5ดาวเนี่ยมันมีหุ่น5ดาวอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มจากเกรดเลยนะเกรดเขาก็บอกว่า หุ่น5ดาวจะอยู่ที่ 3% นะครับผม โอเคเลื่อนลงมานะครับบอกได้เลยว่าหุ่น5ดาวเยอะมากนะสำหรับตู้นี้นะครับผม ก็มีหลายตัวนะไม่ใช่แค่มีแต่ของซีรีส์ Gundam Seed นะครับผมก็มีหุ่น5ดาวของซีรีส์อื่นก็ผูกเข้ามาด้วยนะครับในนี้นะโอเคนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ต้องการสะสมเนาะ ก็สามารถมาดูตู้นี้ได้นะครับ ลองมาดูกันนะว่าผู้เล่นเนี่ยต้องการหุ่น5ดาวในตู้นี้ตัวอื่นด้วยหรือเปล่านะครับไนติงเกล ไนติงเกลสายก่อกวนนะก็อยู่ในนี้ด้วยนะตัวนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับผมสำหรับไนติงเกลสายก่อกวน5ดาวนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับผมสำหรับตั๋วของแรกของแถมในตู้5ดาวนะซึ่งก็จะมีดาวม่วงของหุ่น5ดาวเนี่ยเยอะมากนะครับผมไม่ใช่มีแต่เฉพาะของ mobile suit หน้าตู้เท่านั้นนะครับผม ก็รวมมาค่อนข้างเยอะนะสำหรับผู้เล่นที่ ต้องการอัปเกรด5ดาวเนาะก็ลองเลื่อนๆดูนะครับผมว่าจะมี mobile suit ตัวไหนที่เรากำลังตามหาอยู่หรือเปล่านะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นนักบินเสริมนะครับซึ่งเชื่อว่าน่าจะมาทุกซีรีส์นะครับผมของหุ่น5ดาวนั่นเองนะแล้วก็ใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับผมก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะเยอะแยะเลย และถัง EN นะครับผมก็จะมีของหุ่น5ดาวเยอะแยะเหมือนกันนะครับอื่นๆนะอื่นๆเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็จะเป็นตู้หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะสำหรับ หัวข้ออื่นๆนะครับ ในตู้หุ่น5ดาวนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ต้องการจะกดนะควรกดเท่าไหร่แล้วจะพอดีนะครับผม บอกได้เลยว่าผู้เล่นเนี่ยควรจะกดไปที่5ครั้งนะครับ เพราะว่าการกดเพชร100ครั้งที่5ในตู้5ดาวเนี่ยเราจะได้แต้มเหรียญอีเวนต์มาด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะสุดอยู่ที่ การกดเพชร100ครั้งที่5นะครับถ้าหากว่าเรากดเกินมากกว่านั้นก็คือ ลุ้นเอาจำนวนขู่ฉลากแล้วก็ลุ้นเอา mobile suit 5ดาวเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ได้ ตั๋วนะครับไปแลกของรางวัลนะครับผมมีแค่นั้นนะ ถ้าหากว่าคุ้มจริงๆนะครับก็กดไปแค่ เพชร100ครั้งที่5ก็พอแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นที่ ต้องการที่จะได้ของแถมแล้วก็มี limit ในการกดนะครับผม ถ้าหากว่าใครได้2ตัวนี้นะครับใครได้หุ่น5ดาวนะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมโอเคครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ